ควงกันมาออกรายการด้วยกันอีกครั้งค่ะสำหรับคู่รักขวัญใจ FC ที่ทำเอาทั้งลุ้นทั้งเชียร์กันหนักมากๆถึงข่าวดี อย่างคู่ของสาวแอฟทักษอรและหวานใจสุดหล่อนนกุลชานนท์ค่ะ กับเทปล่าสุดในรายการแฉ วันที่ 2 กรกฎาคม งานนี้แอฟนนกุลมาในลุคสวยหล่อออร่ากระจายเหมาะสมกันสุดๆ โดยในรายการนะคะ แม่แอฟก็ได้เปิดใจพูดถึงคุณแม่ของนนกุลค่ะ ว่าเป็นหนึ่งในคนที่เอ็นดูเธอมากที่สุด ทั้งห่วงใยในวันที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว ก็โทรมาเป็นคนแรก และก็ร่วมยินดีในทุกๆรางวัลที่แอฟได้รับค่ะ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ของนนกุล แม่แอฟก็ได้บอกนะคะ ว่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แม่แอฟงอนเมื่อไรนนกุลก็งอตลอด ส่วนเรื่องการแต่งงานไม่ได้อะไรมากค่ะ แต่ก็มีความหมาย แต่การใช้ชีวิตที่ลงตัวกับคู่ชีวิต คือความท้าทายและความที่ยากยิ่งกว่างานแต่งเยอะค่ะ
สำหรับผมกับพี่ผมกับพี่เขามันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรหรอกมันก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ไปเรื่อยๆ
ครับผม
แต่โรงแรมมันจองยากนะช่วงปลายปีอะ
ใช่ต้องรีบจองก่อนนะเพราะว่าเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยค่ะ
โอเคเห็นด้วยปีหนึ่ง
แหวนเพชรเท่าใหม่ดาวิกาเออ
แหวนต้องขนาดไหน เออตะกี้บอกต้องเท่าใหม่ดาวิกาเหรอ
พูดเล่นอย่าเล่น
15 กะรัต
เท่าไหร่ ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวพี่ซื้อเอง
เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันรอลุ้นกันนะ
ครับผม
เอาจริงๆรุ่นนี้แล้วมัน
ครับ
รุ่นนี้
ไม่ต้อง
ของอะไรข้างนอกหรือถ้าพูดตรงๆแม้แต่งานแต่งงานเอง มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นสำหรับแอฟแล้วคือมันก็คงมีความหมายแต่ว่า
อ่าฮะ
สิ่งที่รู้สึกว่ามันท้าทายและมันยากกว่าคือ เอาให้มันลงตัวเนี่ย
คือการใช้ชีวิตให้มันลงตัวมาก
มันยากกว่าเยอะ
ใช่จริง
มากที่สุด
อันที่เราจะคอมมิตกับใครที่เรารู้สึกว่ามันลงตัวกับทั้งคู่กับ
รู้คู่ชีวิตดีกว่า
ครับ
มันจะดีกับเราทั้งคู่มันยากกว่างานแต่งงานเยอะค่ะ
อืม
เราทำให้ดู
ก็เป็นแบบในคลิปในหนังสั้นนั่นแหละ
โกรธจะเงียบไหมพี่ชาวว่าน่าจะเงียบอ่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอเธอ
ไม่ เป็น
เขาจะไม่พูด
พี่เขาจะไม่ค่อย
แกเงียบไปเลยใช่ไหม
พี่เขาจะไม่ค่อยพูดไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไรแต่เราก็รู้นะน้ำเสียงว่าเป็นไรเราก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่รีบเราก็จะโอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดพี่ไม่ง่วงผมก็ไม่ง่วงเหมือนกัน
อืม อ่าฮะ มี เอา
อ๋อให้เวลากันนะ
อบแบบเอาใจเอาแล้ว
ดี
ผมก็จะพูดว่าเป็นไรครับ แล้วแบบ เปล่าอะไร
อ่า
แล้วแบบแล้วพี่เขาจะชอบ เขาจะไม่ค่อยชอบใช้คำว่างอน
อืม
พี่เขาจะเป็นแบบไม่ได้งอนแต่หงุดหงิด
อ่า
เพราะว่าแฟนเธอเด็กแล้วเธอแฟนเธองอไง
ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าง้อหรอก
เธอคนนี้เขาเรียกอะไร
เรื่องเล็กๆน้อยๆแหละครับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆค่ะ